สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับไปในช่วงแรกของมือวันที่23 เดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะพระอาจารย์มีแนวทาง ขันน้ำมนต์มาฝาก เลขความฝันแล้วก็แนวทางของน้องกุมารทองโทนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะพระอาจารย์คะ
เนื้อเจอตอน ละ
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวย456เป็นยังไงเนาะ
ค่ะพระอาจารย์ สำบายดีอยู่ค่ะพระอาจารย์
และ FC ทุกคน ทั่วประเทศ มัน เพิ่งปิดงวดเดียว แต่ ถูกมาเลย10 งวดเนาะ
จ้า
วันนี้เป็นงวดที่11แต่ถูกนะ
ค่ะ
งวดนี้ไม่พลาดหรอกหลวงปู่ว่าไม่พลาดหรอก
ค่ะ
อะไรน้ำมนต์ ที่ทำหมุนติ้วเลย
ค่ะ
เอาเขียนลูกไม่ต้องพูดจำ
ค่ะ
พูดมากทำเพลงเขียนไว้ก่อนค่อยพูดทีหลังเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาเลขที่ ทำน้ำมนต์1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เลขน้ำมนต์สิทธิ์ เลขที่ออก5เนี่ย
ค่ะ
0
ค่ะ
3
ค่ะ
2 ตัว 06 02
0602ค่ะ
ที่นั่นแหละเลขน้ำมนต์
ค่ะ
และเลขอาจารย์ ฝันนะเลขต่างหากนะเลขฝัน
ค่ะ
น้ำมนต์ต่างหากนะน้ำมนต์ตัดเล่นด้วย
จ้าจ้า จ้า
น้ำมนต์เขียน 3003
ค่ะ
5335 ตัดเล่นเลย
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์อันนี้เฉพาะน้ำมนต์อาจารย์
ค่ะ
ไอ้สามตัวนะ
ค่ะ
แล้วก็ 603ลูก
น้ำมนต์คือกันเหรอคะ
เอาก็ไม่มีเลข6ไง06ไง
อ๋อ603ค่ะ
เอามาประกบกันนะ
ค่ะ
งวดที่แล้วถ้าเราประกบก็ถูก2332ด้วย มันได้020กับอะไร เราได้ผมมันได้78มันออก79เนาะเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็7แต้มหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลง ตัวนี้ก็แค่นั้นเลยก็ ที่จะพ่อน้ำมนต์เลยก็กันไว้อันนี้เลข603ก็กันไว้ลูก
ค่ะ
แต่ดีแท้มัน503นะ
ค่ะ
3ตัวนะ แล้ว2ตัวก็ ที่ข้างล่างมันมี020 06ลูก
จ้า
เอาเลขฝันทีนี้
ค่ะ
เอาเลขฝันเลย ฝันได้375ลูก
375ค่ะ
แล้วก็ ตัด2ตัว75
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนก็ฝันได้61ตัวเดียว
61บอกคะ ค่ะ
แค่นั้นเลยไม่มากหรอก
ค่ะ
เลขนี้มาชัวร์เลย
ค่ะ
จ้า เอาเลขที่อาจารย์ ฝัน มันฝัน2ครั้งนะ
ค่ะ
เอา3ครั้ง เลขที่เลขอีกตัวหนึ่งเขายกป้ายให้ดู
ค่ะ
ยกป้ายให้ดู09
09
แล้วก็0 09แล้วก็90ก็ยกป้ายอันนี้
โอ้ยกป้าย
เขาชูป้ายให้ดูนะ
ค่ะ
สองงวดเลย
ค่ะ
แค่นั้นแหละเลขฝันเลขเฉพาะน้ำมนต์ต่างหากนะ
จ้า
FC แต่ชอบตัวไหนเลือกซื้อเอา เราไม่ได้บังคับกันใครไม่ซื้อก็แล้วไป เพราะว่าเราเสี่ยงโชค แต่ดวงนั่นเองเนาะ
ค่ะ
เขา10 งวดแล้ว ได้เห็นในเนียงกองเล็กเล็กหลายด้วยพวกเดียวลูก
โทนี่บอกตัวไหนคะ
ตัวนี้บอก3 35เอา
35ค่ะ
ตัวนี้บอก35
ค่ะ
เมื่อกี้มันบอก85ไม่ออกเนาะ
ค่ะ โทนี่ก็ของก็สิรุด
ระวัง 85ตัวนี้เด้อ
อะไรนะคะ
ระวังตาม85ตัวนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะพระอาจารย์
แล้วมันบอก35งวดนี้
ค่ะ
ตัวนี้มันก็แม่นเนาะ
แม่นค่ะ ตัวนี้
ตัวนี้มันก็ เพิ่งงวดกี้มันบอกอะไรนะมันบอก
8กับ5เหรอคะ
85มันไม่ออกเนาะ
ค่ะ
เราต้องตามมันดิ
ค่ะ
ตามมัน ตัวนี้มันจะออกหลังก็ได้ตัวนี้
ค่ะ
แต่เลขอาจารย์นี่ชอบออกเลขไอ้ลาวดิ
โอ้ ค่ะค่ะ
ใครไปซื้อ นี่สมมติให้วันนี้ ซื้อลาวเลยซื้อลาวสัก
ค่ะ
ให้ครบวันน่ะ
ค่ะ
ถูกแน่นอนเลย
ค่ะพระอาจารย์
งวดที่แล้วมันอะไรได้294มันออก94เนาะ หวยลาวมันออกเหมือนกันมี94เท่านั้นนะ
ค่ะ
ที่อาจารย์ให้ปุ๊บมันออก94เลยนะ
ค่ะพระอาจารย์
เนาะ
ค่ะ
ถ้าใครเอาไปซื้อ หวยใหญ่นี่เอาไปเทียบกับหวยลาวนี่ซื้อเบิ้ง ถ้า20 บาทก็ยัง ซื้อหวยลาวนะ
ค่ะ
ซื้อหวยลาวด้วยซื้อหวยไทย หวยใหญ่ด้วยเดี๋ยวนี่หวยใหญ่นะเอาไปซื้อหวยลาวถูกแน่นอน
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
รับประกันเลยถูกแน่นอน ส่วนมากมันจะประกอบกันว่าหวยลาวนี่มันชอบออกตามเลขอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
นั่นให้ ทุกงวดเลยสังเกตดูนะ เลี้ยงกัน ใน39ตัวหนึ่งนะ
กัน39นะคะ
39
ค่ะ
ไม่เยอะหรอกแต่เกนั่นแหละ
ค่ะพระอาจารย์
ประมาณ แต่มันเยอะมันมีคุณภาพเรากันทุกทิศทุกทาง
ค่ะ
เราไม่ประมาทใช่ไหม
ค่ะพระอาจารย์
มันไม่เสียหายหลายแสนหรอก เพราะเราบางการให้ได้ตัวเดียวมันแม่นตัวเดียวมัน06
ค่ะ
วงกลมไว้
ค่ะ
แล้วก็ อะไรนะ เลขตัวนี้ ตัวนี้ก็35เนอะ
จ้าจ้า
ตัวนี้ วงกลมให้ถ้าใครสนใจก็ซื้อเอาจับลอตเตอรี่ ตัวมันถูกเลยหน้าเลขท้าย3ตัว2ตัวพอได้
ค่ะ
ค่าปลากระป๋อง
ค่ะพระอาจารย์
ตัวนี้มันบอกว่า3มารายร้อยล้าน
จ้า
เปอร์เซ็นต์ว่ะ
ค่ะ
3นะ3กับ5นะ
ค่ะ
ตัวนี้มันมากระซิบบอกหลวงตาว่า หลวงตาก็ไม่มีเงินซื้อหรอกแต่หลวงตาก็บอกเป็นอภัยทานโยม เพื่อ โยมนั้น หมดทุกข์ให้โยม
ค่ะ
หลายครั้งแล้ว ทั้งหมู่บ้านก็ปลดทุกข์ นะถูกทั้งหมู่บ้านก็เหมือนกันเนี่ย ของงวดก่อนๆก็ถูกเยอะ
ค่ะพระอาจารย์
แต่อาจารย์ไม่ได้สักบาทหรอกก็ อภัยทานไปพอได้ ไปเนียงมีชื่อเสียง อย่างเหนียง
จ้าพระอาจารย์ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ในเมืองตระ
ค่ะ
เมืองตระทุกคน ให้ ร่ำรวย ทุกคน ให้โชคดีโชคดีเหมือนพุ่มพวงร้อง
ค่ะค่ะพระอาจารย์
โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีเนี่ยเพลงพุ่มพวง
ค่ะ
อาจารย์ชอบจังจริง
จ้า
สุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย โชคดีแหละไปละ
ค่ะขอบคุณค่ะพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ไปแล้วล่ะโชคดีเด้อ
จ้า
ได้กินเนื้อย่างเกาหลีแน่
ค่ะค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะกะมีแนวทางขันน้ำมนต์เลขความฝันและกะ กุมารทองโทนี่นะคะพี่น้องคะสำหรับขันน้ำมนต์นะคะพระอาจารย์เล่าเน้น30แล้วก็06ค่ะเลขความฝันเน้น75ค่ะกุมารทองโทนี่งวดนี้ว่า3กับ5มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะกุมารทองโทนี่ให้ เน้นๆคือ35นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี